พวกเราหลายคนมักรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งไล่ตามอะไรบางอย่างที่สังคมบอกว่าเป็นความสำเร็จ เราเห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดูเหมือนเป็นพิมพ์นิยม มีงานที่มั่นคง มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แล้วเราก็อดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามว่าทำไมชีวิตเราถึงไม่เป็นอย่างนั้นบ้าง ความรู้สึกท้อแท้ กดดัน และไม่มั่นใจในเส้นทางของตัวเองจึงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้มาจากความผิดปกติของเรา แต่มันฝังรากลึกมาจากแนวคิดที่ว่าชีวิตมีสูตรสำเร็จที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก สื่อสังคม และแม้กระทั่งคนใกล้ตัว ต่างชี้ทางให้เราเดินไปในเส้นทางเดียวกัน ด้วยความเชื่อที่ว่านั่นคือทางที่ถูกและปลอดภัย เราจึงกลัวที่จะแตกต่าง กลัวที่จะล้มเหลวหากไม่เดินตามกรอบนั้น ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหยุดพัก หายใจลึกๆ และหันกลับมาสำรวจตัวเองอย่างจริงจังว่า อะไรคือความสำเร็จในแบบของเรา เริ่มต้นด้วยการค้นหาคุณค่าภายใน สิ่งที่เราหลงไหล ความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ได้ผูกติดอยู่กับวัตถุหรือคำยกย่องจากภายนอก จงกล้าที่จะนิยามความสำเร็จของตัวเองขึ้นมาใหม่ ยอมรับว่าเส้นทางของเราอาจจะไม่เหมือนใคร และนั่นคือความงดงามของการมีชีวิต ในระหว่างทางลองจำกัดการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกโซเชียลที่มักจะนำเสนอเพียงด้านที่สวยงาม จงเรียนรู้ที่จะฟังเสียงภายในให้มากขึ้น แม้จะมีคำแนะนำจากภายนอกนับร้อยพัน แต่สุดท้ายแล้ว คุณคือผู้เดียวที่รู้ดีที่สุดว่า สิ่งใดเหมาะกับคุณที่สุด และที่สำคัญคือ อนุญาตให้ตัวเองได้ลองผิดลองถูก เรียนรู้จากทุกประสบการณ์ ไม่ต้องกลัวความล้มเหลว แต่มองว่ามันคือบทเรียนล้ำค่า จำไว้ว่า คุณคือเจ้าของชีวิตของคุณ ไม่มีใครสามารถเขียนบทละครชีวิตให้คุณได้ดีไปกว่าตัวคุณเอง จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง กล้าที่จะเดินตามเสียงหัวใจ และสร้างสรรค์เส้นทางที่ไม่เหมือนใครขึ้นมา โลกไม่ได้ต้องการให้ทุกคนเป็นเหมือนกัน แต่ต้องการให้คุณเป็นในแบบที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นของตัวคุณเอง คุณคู่ควรกับชีวิตที่แท้จริงในแบบของคุณเอง จงออกไปใช้ชีวิตในแบบที่คุณกำหนด และโลกจะรอคอยชื่นชมเรื่องราวที่งดงามจากเส้นทางของคนคนหนึ่งที่กล้าเป็นตัวเองอย่างแท้จริง